สาธุ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Brahmā ca lokādhipatī sahampati katañjalī andhivaraṃ ayācatha. Santīdha sattāpparajakkhajātikā desetu dhammaṃ anukampimaṃ pajaṃ.
Idāni tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa parinibbānato paṭṭhāya สุภมัสดุพระพุทธศาสนา ยุกาลจำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ได้ล่วงแล้ว 2,565 พรรษา ปัจจุบันสมัยสุรทินที่ 12 ตุลาคมมาส พระพุทธศาสนา ยุกาลจำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีในอัญญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย จะพึงกำหนดนับด้วยประการฉะนี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunāti. ณ โอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะได้กล่าวธรรมีกถา แสดงพระสัทธรรมเทศนาอันเป็นหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ได้มางานฌาปนกิจศพของคุณโยมณัฐพล ยศผักแว่น หรือว่าคุณโยมพรในวันนี้ ได้สดับรับฟังตามสมควรแก่เวลา อาตมาภาพได้รับอาราธนาจากท่านเจ้าภาพและจากท่านเจ้าอาวาส ก็คือท่านพระครูวินัยธร ชโอต สันตจิตโต เจ้าอาวาส รองเจ้าคณะตำบลวังท่าช้าง เจ้าอาวาสวัดวังดินสอ ให้มาแสดงธรรมในงานศพของลูกศิษย์ท่าน ต่อไปนี้ให้ญาติโยมนั่งฟังตั้งใจฟัง โดยไม่ต้องประนมมือนั่งฟังตามอัธยาศัย เท้าความในเรื่องของการจากไปของคุณโยมพร หรือว่าคุณโยมนัฐพล ยศผักแว่นเนี่ย ไม่มีเค้าโครงหรือว่าไม่มีวี่แววว่าท่านจะเสียชีวิตจากพวกเราไป ท่านไปอย่างกระทันหัน ไปอย่างไม่มีใครคาดคิดว่าท่านจะไปได้เร็ว แต่ก่อนนี้อาตมามางานศพทุกครั้ง หรืองานบุญอะไรต่างๆ ไม่ว่าตักบาตรข้าวสารก็ดี งานผ้าป่า งานกฐิน งานอะไรต่างๆ คุณโยมนัฐพล หรือว่าโยมพรนี่ จะมาให้การต้อนรับ มาเป็นโฆษก เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติขึ้นทอดผ้า เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติรับประทานอาหาร นิมนต์พระเข้ามาประชุมสวดโน่นสวดนี่ ก็ได้ยินเสียงของคุณโยมพรหรือโยมนัฐพล ยศผักแว่นอยู่เสมอมาทุกครั้งไป บัดนี้ได้เป็นอดีตเสียแล้ว เป็นอดีตตรงที่ท่านจากพวกเราไปอย่างกระทันหัน ในวันแรกได้อ่านข้อความที่ท่านเจ้าอาวาส คือพระครูวินัยธรชโอต สันตจิตโต เจ้าอาวาสวัดวังดินสอ ถ้าท่านได้ลงเฟซไปลงไลน์ไป บอกว่าไปโรงพยาบาลสระแก้วมาไม่สบาย พอกลับมาก็มาเจอลูกศิษย์เสียชีวิต อาตมาก็เลย เออ ใครเนาะ ลูกศิษย์เสียชีวิต ไปดูภาพ อ้าว คุณโยมพรไปเสียแล้ว พอได้อ่านข่าวอาตมาก็ให้ลูกศิษย์พาขี่รถมาดูตอนกลางคืน มาถึงนี่ประมาณ 4 ทุ่ม ก็มีญาติโยมนั่งอยู่เป็นเพื่อนกัน ยังไม่ได้รดน้ำ เพียงแต่เอามาใส่โลงเย็นไว้ก่อน บ้านเราเรียกว่าเอามาดอย เอามาดอยไว้ก่อน เอามาดอยไว้ก่อน เอามาตั้งไว้ก่อน วันรุ่งขึ้นก็จะได้รดน้ำศพสืบต่อไป ก็มาเห็นก็ โอ้ อนิจจังสังขารไม่เที่ยงจริงๆ เนาะ เห็นหน้ากันอยู่เมื่อเช้าสายตาย สายยังอยู่สบายบ่ายม้วย บ่ายยังรื่นเริงกาย เย็นดับชีพนา เย็นยังหยอกลูกหลานอยู่ด้วย ค่ำม้วยกลับมาดับสูญ โยมพรก็เช่นเดียวกัน กลางวันยังเห็นหน้ากันอยู่ คุยกันอยู่ ทำโน่นทำนี่ร่วมกันอยู่ พอค่ำมา บ่ายๆ มา ค่ำๆ มาก็จากพวกเราไปซะแล้วนะ ไม่ได้ยินเสียงเชื้อเชิญ ไม่ได้ยินเสียงนิมนต์พระฉันภัตตาหารเพล ไม่ได้ยินเสียงนิมนต์พระคุณเจ้ามาสวดมนต์สวดมาติกาบังสุกุล ไม่ได้ยินเสียงเชิญชวนญาติพี่น้องรับประทานอาหาร ไม่ได้ยินเสียงเชิญชวนให้ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล ไม่ได้ยินเสียงนิมนต์พระพิจารณาผ้าบังสุกุลจากเสียงคุณโยมพรอีกแล้ว ท่านได้มาจากเราไปโดยกะทันหันกะทันด่วน อันนี้อาตมาก็สอบถามว่าท่านเป็นโรคอะไร เขาบอกว่าเป็นโรคหัวใจ หัวใจ อีกอย่างหนึ่งโยมหลายท่านบอกว่า ถ้าเอากระติกน้ำเป็นที่ เป็นอุปกรณ์ในการไม่ให้จมน้ำ ถึงแม้ไม่ป่วยเขาบอกว่าถ้าหัวมันก้มลงไป กระติกมันอยู่ตรงนั้น มันดึงดันขึ้นไม่ได้ ไม่ป่วยก็อาจจะเสียชีวิตได้ อันนี้มีผู้สันทัดกรณีนี้กล่าวอย่างนั้น บอกว่ากระติกน้ำมันมีคุณทั้งโทษ ถ้าเราไปนั่งเอาขาคีบ แล้วก็นั่ง ถ้ามันจม มันหัวมันมุดลงไป ท้ายทอยหรือไม่ใช่ ก้นมันลอยหรือตัวมันลอย หัวมันจมน้ำนี่ ถึงไม่ป่วยมันขึ้นไม่ไหว มันก็ตายเหมือนกัน อันตรายเหมือนกันนะโยมนะ สิ่งเหล่านี้อันตรายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆ เกิดขึ้น มันรวดเร็วมันไว จนกระทั่งเราทำใจไม่ได้ สมดังที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ว่า สิ่งทั้งหลายที่เราไม่ทราบมีอยู่ห้าประการ สิ่งที่เรารู้ไม่ได้ห้าประการ หนึ่ง ไม่รู้ว่าอายุสั้นหรือยาวนาน สอง ไม่รู้ว่าจะป่วยด้วยโรคอะไร สาม ไม่รู้ว่าจะตายที่ไหนแน่ สี่ ไม่รู้ว่าที่ทอดกายที่ตายของเราอยู่ที่ไหน ห้า เมื่อตายแล้วจะไปเกิดเป็นอะไร นี่ห้าอย่างนี้เรารู้ไม่ได้ เช่นเราไม่รู้ว่าจะป่วยด้วยโรคอะไร เนี่ย อันนี้เราไม่รู้มาก่อน ยังแข็งแรงอยู่ก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะ มันจะป่วยด้วยโรคอะไร สอง ไม่รู้ว่าจะตายที่ไหน บางคนมีรถราคาเป็นล้าน มีป้ายแดงสองคันสามคัน มีบ้านหลังใหญ่ราคาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน หลายๆ ล้าน 40 50 ล้าน 100 ล้าน เวลาตายไม่ได้ไปตายที่รถ ไม่ได้ตายที่บ้านราคาแพง บางคนไปตายตามถนนหนทาง บางคนไปตายต่างประเทศ บางคนไปตาย ไปตายที่โรงพยาบาล อย่างเสี่ยวิชัยเนี่ย เสี่ยวิชัยที่เครื่องบินตกเมื่อปีก่อนนะ อันนั้นมีเงินไม่รู้ว่ากี่หมื่นกี่แสนล้าน เวลาตายไปตายต่างประเทศ ไม่ได้ตายที่บ้านเกิดตัวเอง นี่มันไม่แน่นอน สิ่งที่เรารู้ไม่ได้ว่าเราจะตายตรงไหนนะ ไม่รู้นะว่าจะตายตรงไหนนะ ตายในน้ำ ตายบนบก ตายบนอากาศ ตายในรกในรา ตายพื้นดินธรรมดา ไม่มีใครทราบได้นะ แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือป้องกันความตายเอาไว้ก่อน สิ่งที่ป้องกันความตายได้ดีที่สุดก็คือการทำความดี การสร้างกุศล การให้ทาน การรักษาศีล การเจริญภาวนานี่สิ่งป้องกันความตาย หรือป้องกันความทุกข์ยากลำบาก อยากจะไปแบบไม่ทุกข์ยากลำบาก ให้สร้างคุณงามความดี ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ให้สั่งสมบุญกุศลอยู่เนืองนิด อย่าได้ประมาท อย่าคิดว่าเราจะไม่ตาย อย่าคิดว่าเราจะอยู่อีกนานนะ ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังข่าว ได้ชมข่าว อย่างหนองบัวลำภู ที่มีทั้งครู มีทั้งชาวบ้าน มีทั้งเด็ก ตายไป 38 คนด้วยน้ำมือของคนคนเดียว น้ำมือของคนคนเดียว ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ถ้าเราพูดถึงเรื่องกรรม พูดถึงเรื่องกรรมมันเป็นกฎแห่งกรรม แต่พูดถึงเรื่องของโรคปัจจุบันก็คือเป็นความประมาทของผู้นำ เป็นความประมาทของผู้ที่ไปฆ่าคนอื่น คือตั้งอยู่ในความประมาท ไม่คิดว่าจะได้เป็นบาปเป็นอกุศล ญาติโยมทั้งหลาย ถ้าพูดถึงเรื่องพระพุทธศาสนาว่าเป็นเรื่องกรรม อย่างองคุลิมาลเนี่ยโยมนะ องคุลิมาลนี่ องคุลิมาลก่อนจะบวชฆ่าคน 999 ก็เรียกว่าจอมโจร 999 นะ จอมโจร 999 ฆ่าคนตาย 999 คน เหลืออีกคนเดียวจะถึง 1,000 วันนั้นองคุลิมาล นั่งรอแล้วรออีกว่าจะได้ศพที่ 1,000 พอได้ศพ 1,000 แล้วก็สบายใจแล้ว สำเร็จวิชาแล้ว คือเขาหลอกให้ฆ่าคน เนี่ย เขาหลอกให้ฆ่าคน ว่าถ้าฆ่าได้ท่านก็เรียนสำเร็จหลักสูตรของคณาจารย์ในสมัยนั้น แต่ถ้าหากว่าคนฆ่าคนได้นิ้วไม่ครบ 1,000 นี่ยังไม่สำเร็จ เหลืออีกนิ้วเดียว อีกนิ้วเดียวจะสำเร็จนะ เผอิญวันนั้นแม่ก็เป็นห่วงลูก เป็นห่วงลูกว่าลูกจะถูกทางการประหารชีวิต ก็วิ่งมาจะช่วยลูก แม่ขององคุลิมาลนะ เมื่อวิ่งมาใกล้จะถึงเท่านั้นนะ พระพุทธเจ้าทรงคายพระญาณไปเห็นองคุลิมาลกำลังจะตั้งใจฆ่าคนอีกคนหนึ่ง ก็คือใครก็ได้ที่เข้ามาในบริเวณนั้น จะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายเป็นใครต่อใคร ถ้ามาตรงนั้นต้องฆ่าแน่นอน ต้องฆ่าแน่นอน ก็เลยพระพุทธเจ้าเห็นว่าถ้าอย่างนั้นถ้าเราไม่ไปช่วยองคุลิมาล องคุลิมาลก็จะตกนรกหมกไหม้อีกเป็นเวลาช้านาน พระพุทธเจ้าจึงส่งข่ายพระญาณรับรู้ความเป็นไปขององคุลิมาล ก็เลยเดินได้มาป้องกันไม่ให้องคุลิมาลฆ่าแม่ พระพุทธเจ้ามา องคุลิมาลก็จะฆ่าพระพุทธเจ้า เดินแล้วก็วิ่ง วิ่ง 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 วิ่งช้าแล้วก็วิ่งเร็ว วิ่งเท่าไหร่ก็วิ่งไม่ทันพระพุทธเจ้า ก็เลยร้องเรียกไปว่า ดูก่อนสมณะ ท่านจงหยุดก่อน หยุดก่อน พระพุทธเจ้าทรงตรัสตอบไปว่า เราหยุดแล้ว เราหยุดแล้ว ท่านต่างหากที่ยังไม่หยุด คนผู้มีปัญญามากนี่ญาติโยม องคุลิมาลได้ยินคำว่า เราหยุดแล้ว ท่านต่างหากยังไม่หยุด เอ๊ะ ทำไมสมณะผู้นี้ทำไมพูดปด เราต่างหากวิ่งตามท่านอยู่ ท่านไม่ยอมหยุด หาว่าเรานั้นไม่หยุด เราหยุดยืนเรียกท่าน หาว่าเราไม่หยุด ท่านวิ่งอยู่ มันเป็นอะไรหนอ ก็เลยถามพระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า ดูก่อนองคุลิมาล คำว่าหยุดในที่นี้เราหยุดจากการทำบาปแล้ว ท่านต่างหากที่ยังไม่หยุดทำบาปนะ องคุลิมาลได้ฟังดังนั้น ดวงตาเห็นธรรม รู้จักผิดชอบชั่วดี โยนดาบทิ้งนะ โยนดาบทิ้งเข้ามากราบพระพุทธเจ้า ขอบรรพชาอุปสมบทในทางพระพุทธศาสนา ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน และต่อมาได้เป็นพระอรหันต์นะ ได้เป็นพระอรหันต์ ที่เอามากล่าวนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ญาติโยมได้เห็นว่า บุคคลผู้ทำกรรมเอาไว้ อย่างองคุลิมาลฆ่าคน 999 เป็นจอมโจร 999 ก็เพราะว่าคน 999 คนนั้นเคยฆ่าองคุลิมาลมาแล้ว ในสมัยนั้นองคุลิมาลเกิดเป็นเนื้อทราย บ้านเราเรียกว่าอีเก้งหรือกวางเนี่ย อยู่บนเกาะน้ำท่วม อีเก้งหรือกวางตัวนั้นขึ้นไปอยู่บนเกาะ ประชาชนทั้งหลายเห็นเก้งกวางขึ้นไปบนเกาะก็พากันไปล่า พอล่าได้แล้วก็มาแบ่งเนื้อกันคนละชิ้นสองชิ้น คน 999 คนกินเนื้อทราย กินเนื้อเก้งเนื้อกวางด้วยกันทั้งหมด องคุลิมาลก่อนจะตายก็อาฆาต อาฆาตตอนนั้นเป็นเนื้อทราย เป็นเก้งหรือเป็นกวางเป็นเก้งนี่แหละ นะ อาฆาตเอาไว้ ถ้าข้าพเจ้าเกิดมาอีก ข้าพเจ้าจะฆ่าพวกนี้ให้หมดเลย ก็เป็นเหตุเป็นผลทำให้องคุลิมาลได้ฆ่าพวกนั้น 999 คน ก่อนที่พระองค์จะได้มาบวชและสำเร็จเป็นพระอรหันต์ แม้ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในขุมนรกอีกเป็นเวลาช้านาน เพราะได้พบคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนี้มากล่าวให้ญาติโยมได้ฟังในเรื่องของคนที่ถูกฆ่า 38 คน และก็มีคนคนเดียวได้ฆ่า อาจจะเป็นเวรเป็นกรรมในส่วนเหล่านี้ ถ้าจะพูดในเรื่องปัจจุบัน อาจจะมีการโกรธเคืองกันอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ที่ญาติโยมได้ฟังข่าวได้เสพข่าวกันไปแล้วอย่างมากมาย อาจจะไม่พอใจให้เจ้านายคนนี้กลั่นแกล้งตรงโน้นตรงนี้ พอฆ่าแล้วก็ฆ่าให้หมดเลย ฆ่าคนโน้นฆ่าคนนี้ ฆ่านั่นฆ่านี่ ไปอย่างนี้เป็นต้น นี่คือเป็นกฎแห่งกรรม ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย คนเราเกิดมามีกรรมด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่ากรรมดีหรือกรรมชั่ว คำว่ากรรมเป็นของกลางๆ กรรมดีเรียกว่ากุศลกรรม กรรมชั่วเรียกว่าอกุศลกรรม กุศลกรรมได้แก่การให้ทาน การรักษาศีล การเจริญภาวนา อกุศลกรรมได้แก่การฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดปด พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ ดื่มสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งของความประมาท อันนี้เรียกว่าอกุศลกรรม พระพุทธเจ้าทรงให้เราเดินหนทางที่พระองค์ทรงชี้เอาไว้ มีทางทั้งหมดเจ็ดสายด้วยกัน หนึ่งทางไปนรก สองทางไปเป็นเปรตอสุรกาย สามทางไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน สี่ทางไปเป็นมนุษย์ ห้าทางไปเป็นเทวดา หกทางไปพรหมโลก เจ็ดทางไปสู่พระนิพพาน นี่เจ็ดเส้นนี้เป็นทาง เป็นหนทางที่เราต้องเลือกเอาว่าจะไปเส้นไหนนะ จะไปเส้นไหน เส้นที่หนึ่งทางไปสู่นรก ได้แก่อำนาจของความโกรธนะ อำนาจของความโกรธไม่พอใจ แบกมีดบ้าง ปืนบ้าง ไม้บ้าง ระเบิดบ้าง ไปฆ่าเขา อันนี้ทางไปสู่นรก ตายแล้วต้องตกนรกแน่นอน อำนาจของความโกรธมันผลักดันให้สู่ขุมนรก สอง ทางไปเป็นเปรตอสุรกาย ได้แก่อำนาจของความโลภ โลภอยากได้ของเขา อยากไปลักของเขา ไปขโมยของเขา ไปฉกชิงวิ่งราวของเขา เหล่านี้เรียกว่าทางไปสู่ความเป็นเปรตและอสุรกาย ผู้หาความเจริญงอกงามไม่ได้ สาม ทางไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ได้แก่อำนาจของความหลง หลงตัวลืมตาย หลงกายลืมแก่ หลงสามีภรรยา ลืมพ่อลืมแม่ หลงโลกลืมธรรมะนะ หลงโลกลืมธรรมะ หลงตัวจนลืมตาย หลงกายลืมแก่ แต่งอยู่นั่นแหละ มันเหี่ยวมันแห้งแล้วก็ยังแต่ง แต่งอยู่นั่น คือหลงในร่างกายของตนเอง หลงกายลืมแก่ หลงผัวหลงเมีย ลืมพ่อลืมแม่ หลงสามีภรรยา ลืมพ่อลืมแม่ หลงโลก โลกมันศิวิไลซ์ อะไรก็สวย อันนู้นก็สวย อันนี้ก็สวย อันนั้นก็ดี อันนี้ก็ดี ลืมปฏิบัติธรรม ลืมสร้างบุญกุศลที่จะติดตามตนในภายภาคหน้า ก็เรียกว่า หลงโลกลืมธรรมะ หลงโลกลืมธรรมะ หลงตัวลืมตาย หลงกายลืมแก่ หลงสามีภรรยา ลืมพ่อลืมแม่ หลงโลกลืมธรรมะ อาตมาย้ำให้โยมฟัง โยมจะได้จำเอาได้ จะได้ไม่หลงไม่ลืมนะ ไม่หลงไม่ลืม ไม่ปล่อยพระศาสนาทิ้ง ช่วยกันดูแลพระศาสนา อย่างโยมพรเนี่ย โยมณัฐพล ยศผักแว่นเนี่ย ท่านเป็นคนดูแลพระศาสนา ดูแลกิจกรรมของพระสงฆ์ เป็นคู่บารมี เป็นคู่งานคู่การกับท่านเจ้าอาวาส ดูแลต่างๆ มีกิจกรรมอะไร ก็ได้คุณโยมณัฐพลนี่แหละ ดูแลช่วยเป็นหูเป็นตา ช่วยเป็นชื่อเป็นเสียง เป็นเสียงประกาศป่าวร้องให้คนทั้งหลายได้มาสร้างคุณงามความดี ไมค์ตัวนี้ที่อาตมาถืออยู่นี่ โยมณัฐพลก็เคยจับมาแล้ว สแตนด์ตัวนี้ท่านก็มายืนอยู่ตรงนี้มาแล้ว เก้าอี้ที่ญาติโยมนั่งอยู่นี้ท่านก็ได้นั่งมาแล้ว สถานที่บริเวณวัดวาอารามตรงนู้นตรงนี้ ท่านก็ได้ทำ ได้ยืน ได้เดิน ได้นั่ง ได้ใช้ประโยชน์มาแล้วตรงนี้ ตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ ได้สร้างคุณงามความดีมากมาย หลายสิ่งหลายประการ ยากที่จะมานับคณนาให้หมดได้ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย แต่ว่าสังขารของเรามันไม่เที่ยง แม้คุณโยมนัฐพลหรือโยมพรก็ดี สังขารท่านไม่เที่ยง ดังที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า อันสังขารทั้งหลายล้วนไม่เที่ยง เกิดตายเกลี้ยง เกิดเท่าไหร่ตายเกลี้ยงไม่เหลือหลอ เด็กผู้ดีบ่าวไพร่ตายเตียนยอ แม้แต่หมอผู้รักษาก็ยังตายวายชีวัน นี่มันไม่เที่ยงแบบนี้ มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป อาตมาได้ยกบาลีไว้เป็นนิกเขปบท ณ เบื้องต้นนั้นว่า Yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ว่าสิ่งต่างๆ ทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve, na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. ซึ่งแปลความว่าเราทั้งหลายจงรีบทำคุณงามความดีเสียแต่วันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ เพราะการผลัดเพี้ยนต่อมัจจุราชคือความตายนั้น ย่อมไม่มีสำหรับเรา ฉะนั้นญาติโยมอย่าได้ประมาท จงทำคุณงามความดีบ่อยๆ อยู่ร่วมกันจงเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน มีอะไรก็ทำร่วมกัน สร้างกุศลร่วมกัน สร้างบารมีร่วมกัน หมั่นให้ทาน หมั่นรักษาศีล หมั่นเจริญภาวนา หมั่นอ่อนน้อมถ่อมตน หมั่นให้คุณงามความดี หมั่นอนุโมทนาคุณงามความดีของผู้อื่น หมั่นให้คุณงามความดี หมั่นแสดงธรรม หมั่นแสดงคุณงามความดี หมั่นฟังเทศน์ฟังธรรม หมั่นทำใจของเราให้เป็นกุศลอยู่ตลอดเวลา อันนี้แหละจะเป็นบุญ เป็นบารมีติดตามตนไปในภายภาคหน้า ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ท่านทั้งหลายมาร่วมกันบำเพ็ญบุญกุศล อุทิศทักษิณานุปทานไปให้แด่คุณโยมนัฐพล ยศผักแว่น หรือคุณโยมพร ผู้ล่วงลับจากพวกเราไปในวัย 49 ปี เราไม่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งนอกจากคุณงามความดี ที่เราได้ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา หรือทำคุณงามความดีต่างๆ ยกให้หรืออุทิศให้ไปแก่ ให้แก่วิญญาณของคุณโยมนัฐพล ยศผักแว่นผู้จากเราไป ขอให้วิญญาณคุณโยมนัฐพล ยศผักแว่น จงรับรู้รับทราบว่าบัดนี้ภรรยาบุตรธิดา พร้อมทั้งญาติสนิทมิตรสหาย พร้อมทั้งพระเจ้าพระสงฆ์แห่งวัดวังดินสอแห่งนี้ ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลอุทิศไปให้ ขอให้ วิญญาณของคุณโยมนัฐพล ยศผักแว่น จงมารับรู้รับทราบและอนุโมทนา เอาส่วนบุญส่วนกุศล หากวิญญาณของท่านถึงทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าวิญญาณถึงสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ดังอาตมาภาพได้แสดงมานี้ ก็เห็นว่าเป็นสาระประโยชน์กับญาติโยมบ้างไม่มากก็น้อย ท้ายที่สุดขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย คืออาราธนาคุณพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ และคุณงามความดีทั้งหลายจงมารวมกันเป็นตบะเดชะพลวปัจจัย อำนวยอวยชัยให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมีเจ้าภาพเป็นต้นเป็นประธาน จงเป็นผู้มีแต่ความสุขความเจริญ จะคิดจะปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาจงทุกสิ่งทุกประการ ขอทุกท่านจงมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติจงทุกท่านทุกคนดังแสดงมา พอสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.